นิตยสารหวยล็อตงวดวันที่ สิบหก กรกฎาคม ให้เลขเด่น เจ็ด หก หนึ่ง เลขเด่นในตาราง แปด หนึ่ง หก เจ็ด สอง นำเลขเด่นในตารางหวยล็อตจัดเป็นชุดสองตัว หนึ่ง สอง หนึ่ง หก หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปด สอง หก สอง เจ็ด สอง แปด หก เจ็ด หก แปด เจ็ด แปด เจ้าพ่อปากแดงงวดวันที่ สิบหก กรกฎาคม ให้เลขเด่น หนึ่ง สี่ เจ็ด เลขชุดสามตัว แปด สี่ เจ็ด สาม สี่ ศูนย์ ห้า หนึ่ง เจ็ด เลขชุดสองตัว สี่ ศูนย์ ศูนย์ สี่ สี่ หก หก สี่ สี่ แปด แปด สี่ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด เจ็ด สอง สอง เจ็ด เจ็ด หก หก เจ็ด ในงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคม เลขเด่น สี่ เข้าหลักสิบบน แม่ตะเคียนทองให้โชค งวดวันที่ สิบหก กรกฎาคม ให้เลขมงคลปักหลักบน หนึ่ง สี่ ห้า แปด เลขปักหลักร้อย หนึ่ง สาม หก เจ็ด เลขปักหลักสิบ สี่ ห้า แปด เก้า เลขปักหลักหน่วย ศูนย์ สาม ห้า แปด เลขชุดสองตัวบน สี่ ศูนย์ สี่ สาม สี่ ห้า สี่ แปด เลขมงคลปักหลักล่าง สอง สี่ เก้า ศูนย์ เลขปักหลักสิบ แปด สอง เก้า ศูนย์ เลขปักหลักหน่วย ศูนย์ หนึ่ง สี่ เจ็ด เลขชุดสองตัวล่าง เก้า ศูนย์ เก้า หนึ่ง เก้า สี่ เก้า ห้า เก้า เจ็ด ในงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคม เลขมงคลปักหลักบน หก เข้าหลักหน่วยบน เลขปักหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วย มาเฉพาะหลักร้อยกับหลักสิบ หลักหน่วยไม่มา เลขมงคลปักหลักล่าง เก้า หนึ่ง เข้าสองตัวล่าง เลขปักหลักสิบหลักหน่วยมาหลักสิบคือเก้า